น้องเล็กน้องใหญ่ ไป
เฮ้ย
ดูเขาไม่เคยเจอนี่หนังสือหนังสือ หนังสือด้วยนะครับดูน้องเล็กน้องเล็กเขาไม่เคยเจอหนังสือนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนดูดิครับ ดูดิครับดูดิครับเขาเลือกเขาของ ออกมาหมดเลยนะครับดูดิครับ เหมือนกับใครไม่เคยเจอหนังสือนะครับดูดิ ดูดิครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ไปซึ่งตอนนี้น้องเล็กน้องใหญ่อยากจะไปเที่ยวข้างนอกผมก็จะปล่อยให้ออกไป
บ้า
เที่ยวข้างนอกนะครับพี่
Let's go
เอฟ ซี นี่ครับ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ทุกคน
มาอัปเดตอาการน้อง
ใช่มาดูว่าน้อง
คือตอนที่น้องเจอกันครั้งแรกน้องดีใจมากร้องไห้เลย น้องวิ่งกอดกันเลยนะ
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมกับน้องหลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา
กลับกลับไปส่ง
น้องเล็กน้องใหญ่เนี่ยกลับไปส่งที่เดิมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ มันเล่นในหมู่บ้านผมไปก่อนนะครับพี่ทุกคน ดูดิครับ นี่ครับ ดูดิครับเจอน้องปรเมฆน้องปรเมฆนี่เป็นเป็นหลานผมนะครับคือว่าข้างบ้านผมเนี่ยเป็นเป็นพี่น้องกันนะครับก็เหมือนก็น้องเล็กอย่าไปทำเขาน้องเล็กอย่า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  น้องเล็ก อย่าอย่าอย่า อย่าทำเขาอย่าทำเขาน้องเล็กอย่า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  น้องปรเมฆ
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พี่เชนห้ามดิพี่เชน
อย่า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 ซึ่งน้องเขาก็ไม่เคยเจอนะครับน้องเขาก็กลัวนะครับ อย่าอย่าน้องอย่าอย่าอย่า อย่าทำเขาน้องใหญ่ น้องใหญ่อย่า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  อย่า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 
ครับสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องวินคนเล่นกับพี่นะทุกคน วันนี้เราก็จะมาอัปเดตอาการน้องเล็กกับน้องใหญ่นะก็ได้เจอกันแล้วนะทุกคนก็ได้พี่เชนก็ได้กลับมาเก็บไว้ที่บ้านพี่เชนนะ
ครับผมก็ตอนนี้นะครับพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนครับตอนนี้น้องเล็กกับน้องใหญ่ก็อยู่ตรงบ้านผมนะครับเดี๋ยวเราจะพาพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนไปหาน้องเล็กกับน้องใหญ่ตอนนี้ก็เมื่อตอนกลางวันนี้ผมก็ให้น้องเล็กน้องใหญ่กินข้าวเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็ประมาณบ่ายสองโมงพอน้องเล็กกับน้องใหญ่กินข้าวเสร็จเนี่ย เขาก็นอนพักกันนะครับเพราะ น้องใหญ่เนี่ยเหมือนว่าคิดถึงน้องเขามากตั้งแต่น้องเขาหายไปสองสามวันนะครับก็ ตั้งแต่ผมเอาลงมาเมื่อวานนะครับ พี เอฟ ซี คนที่ผมลงคลิปไปนะครับผมเอาลงมาตอนคืนก็ผมก็ให้กินข้าวกินปลาแล้วตอนนี้แต่เขาไม่ยอมอาบน้ำนะครับพี่ เอฟ ซี คนแต่เสื้อผ้านี้น้องเล็กนี่เขายังไม่เปลี่ยนเสื้อผ้านะครับเขาจะใส่ในชุดเดิมแต่น้องใหญ่นี่ผมพยายามใส่เสื้อให้เขาเปลี่ยนเสื้อผ้าให้เขาให้ใส่เสื้อดีๆขึ้นหน่อยนะครับ
ใช่
ก็ตอนนี้น้องเล็กน้องใหญ่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านผมนะครับผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาตื่นอย่างไรเพราะก่อนหน้านี้เขาก็กินข้าวเที่ยงเสร็จเขาก็นอนนอนพักกันนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็เอาอย่างนี้พี่พี่ เอฟ ซี ทุกคน
ก็วันนี้เราก็จะพาน้องมาเดินเล่นนะ
ใช่ครับ
ว่าจะเจอโลกภายนอกด้วยนะครับทุกคน
ใช่ครับ ไปแล้วไหม
ไปเลยครับพี่
ไปครับประมาณนี้นะครับพี่
นี่นะครับ
ก็เดี๋ยวนี่ครับห้องที่น้องเล็กอยู่นี่ครับตอนนี้น้องเล็กกับน้องใหญ่ก็
นี่นะพี่เชนก็ได้ให้อยู่ในห้องนี้นะ
น้องเล็กน้องใหญ่ ไป
เฮ้ย
ดูเขาไม่เคยเจอนี่หนังสือหนังสือ หนังสือด้วยนะครับดูน้องเล็กน้องเล็กเขาไม่เคยเจอหนังสือนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนดูดิครับ ดูดิครับดูดิครับเขาเลือกเขาของ ออกมาหมดเลยนะครับดูดิครับ เหมือนกับใครไม่เคยเจอหนังสือนะครับดูดิ ดูดิครับพี่ เอฟ ซี ทุกคน โอ้ไปซึ่งตอนนี้น้องเล็กน้องใหญ่อยากจะไปเที่ยวข้างนอกผมก็จะปล่อยให้ออกไปเที่ยว
บ้า
ข้างนอกนะครับพี่
Let's go
เอฟ ซี นี่ครับ ก็วันนี้คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ทุกคน
มาอัปเดตอาการน้อง
ใช่มาดูว่าน้อง
คือตอนที่น้องเจอกันครั้งแรกน้องดีใจมากร้องไห้เลย น้องวิ่งกอดกันเลยนะ
ก็ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับผมกับน้องหลงเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอา
กลับกลับไปส่ง
น้องเล็กน้องใหญ่เนี่ยกลับไปส่งที่เดิมนะครับก็วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ มันเล่นในหมู่บ้านผมไปก่อนนะครับพี่ทุกคน ไปดูครับ นี่ครับ ดูนะครับ เจอน้องปรเมศน้องปรเมศนี่เป็นเป็นหลานผมนะครับคือว่าข้างบ้านผมเนี่ยเป็นเป็นพี่น้องกันนะครับก็เหมือนเขาน้องเล็กอย่าไปทำเขาน้องเล็กอย่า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 น้องเล็ก อย่าอย่าอย่า อย่าทำเขาอย่าทำเขาน้องเล็กอย่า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  น้องปรเมศ
ใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
พี่เชนห้ามดิพี่เชน
อย่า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 ซึ่งน้องเขาก็ไม่เคยเจอนะครับน้องเขาก็กลัวนะครับ อย่าอย่าน้องอย่าอย่าอย่า อย่าทำเขาน้องใหญ่ น้องใหญ่อย่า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  อย่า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  ไปไปเที่ยว
ไปพี่เชนพาไปเล่นในสนามนั้นไป
ไปไปเล่น
แต่ข้างล่างไม่ต้องอะพี่
ไป
ไป
ไป ไปไป ซึ่งตอนนี้น้องเล็กก็ชี้อยากจะเล่นข้างล่างครับ ดูคนเยอะแยะมากมายนะครับพี่ทุกคน วันนี้เราก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ทุกคนแค่เราจะพาน้องเล็กออกมาเล่นข้างนอกนะครับออกมาพบเจอพวกของข้างนอกครับเพราะเพราะเขาอยู่ใน
พี่เรียกเข้าไปเล่นตรงนั้นพอ
น้องเล็กน้องเล็กมานี่น้องเล็ก มานี่มาเล่นนี่มาเล่นนี่ มาเล่นนี่ เร็วเร็วเร็วมาเล่นนี่ น้องใหญ่นี่บอกว่าไม่เคยเจอสิ่งโลกภายนอกครับกระโดดวิ่งเล่นเต้นไปหมดเลยครับพี่ทุกคนดูนะครับ เดี๋ยวเราผมจะขอตั้งกล้องนะครับน้องปริเมฆไปเล่นกับน้องเล็กกับน้องใหญ่ได้น้องปริเมฆไม่ต้องกลัวไป
ไปไปวิ่งเล่นจับกันไป
ไปวิ่งเล่นกัน
เดี๋ยวเราก็จะถ่ายให้พี่ตีดูนะ
นี่ครับ มีความสุขมากเลยนะครับน้องทั้งสองคน น้องเล็กกับน้องใหญ่ก็มีความสุขผมก็ดีใจนะครับที่เจอน้องเล็กกับน้องใหญ่มีความสุขแบบนี้นะครับพอตั้งแต่น้องน้องเล็กโดนจับโดนโจรจับไปนี่คือว่าน้องเขา ผมว่าไม่ค่อยมีความสุขนะครับน้องใหญ่เฮ้ยมีขนมด้วย ดูดิเขาไม่เคยกินดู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  ดูน้องใหญ่ทิ้งมาม่านะครับเขาเหมือนเขาไม่เคยเห็น ดูดิครับ ดูดิเขาเล่นอะไรนะน้องลงไปดูดิไปดูดิเขาเล่นอะไร
อืม
ไปดูดิเขาเล่นอะไรเขาเล่นขี้เถ้าเฮ้ยอย่าอย่าอย่าน้อง
อย่าอย่าเล่นอย่าเล่น
อย่าเล่นเลอะเลอะ อย่าอย่าอย่า อืมน้องเล็กก็เหมือนเขาจะเล่น ขี้เถ้านะครับ
ก็คือตอนนี้เป็นเวลาปีโมงนะพี่
บ่ายโมงเกือบจะบ่ายสองแล้วครับพี่ซี
ใช่ดูสวยวิวสวยมาก
เออ วันนี้ก็ เป็นวันเด็กด้วยนะครับเป็นวันเด็กนะครับผมเลยไม่อยากจะพาน้องเล็กน้องใหญ่ออกไปเที่ยวงานวันเด็กครับซึ่งวันนี้ผมก็เลยตั้งใจพาน้องทั้งสองคนมาเล่นข้างนอกเจอเด็กๆแถวบริเวณนี้นะครับดูดิครับน้องเล็กน่าจะมีความสุขมากเลยตั้งแต่หลังจากที่เราช่วยน้องเล็กครับ
ไปพี่พาไปดูหมูปะ
ไป ผมไม่เคยเจอหมูนะครับ นี่ครับน้องน้องเล็กน้องใหญ่ละ ใหญ่นะครับน้องเขามีความสุขนะครับพี่คือแบบเราเห็นอย่างนี้เราก็มีความสุขกับทุกคนนะครับพี่ทุกคนเห็นคลิปนี้แล้วคงจะมีความสุขเหมือนกันนะครับ ก็ตอนนี้น้องทั้งสองคนก็ปลอดภัยเป็นที่เรียบร้อยนะครับพี่ทุกคน โอเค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 ใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวเพราะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้พี่ซีดูสักพักหนึ่งเดี๋ยวผมก็ลองไปให้น้องเขาเพราะว่าให้น้องพักตอนเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมค่อยไปส่งน้องอย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งอย่า
ระวังแขนรุ่นนะ
อย่า
มันกระชาก
อย่าอย่าอย่านี่นะครับน้องน้องเล็กน้องเล็กเหมือนไม่เคยเจอหมูหมูนะครับอย่าอย่าเดี๋ยวมัน อย่า น้องเหมือนไม่เคยเจอหมู ซึ่งน้องปรเมศกับน้องอีกคนหนึ่งเขาไม่เคยเห็นเอ้ยน้องปรเมศนี่อาจจะเคยเห็นแล้วนะครับแต่น้องเขาไม่เคยเห็นน้องเล็กกับน้องใหญ่นะครับเพราะเขายังงงอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ เจ้าพระเดชนะครับชื่อน้องอะไรผมก็เรียกไม่ถูกผมเรียกแต่ปกติเนี่ยเฮ้ย
น้องกิดเหรอ
น้องกิตก็ไม่เคยเจอน้องปรเมศเอ้ยน้องเล็กกับน้องใหญ่ด้วยอย่าไปนั่งใกล้เดี๋ยวเขาทำเอาหน้าเดี๋ยวเขาทำร้ายรู้ว่ามาอยู่ข้างพี่นี้ซึ่งน้องกิตก็ไม่เคยเจอน้องเล็กกับน้องใหญ่ไม่เคยเจอเด็กคนป่านะเพิ่งเคยเจอครั้งแรกน้องเขาก็กลัวๆอยู่นะครับพี่ทุกคน ผมก็กลัวน้องน้องเล็กกับน้องใหญ่จะทำร้ายเด็กนะครับ ซึ่งผมนี่ก็ทนมากเลยนะพี่ทุกคน ตามภาษาเด็กนะครับพี่พีต้องต้องเข้าใจนะครับ
ระวังโดนบ้านะ
ระวังนะน้องเล็ก น้องเล็กระวังระวังระวัง
ลงมาลงมา
ลงมา ลงมาลงมาเดี๋ยวโดนบาด ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะ
ขึ้น
ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้นะ เล่นไม่ได้เล่นไม่ได้วิ่งเล่นให้วิ่งเล่นบริเวณนี้ก็พอแล้ว ให้ตกห่วงพอๆกับ น้องซาตานกับพี่โยมนะแต่นี่ยังเล็กกว่าน้องซาตานกับพี่โยมนะครับก็เลยยัง
เลดี้ไปนะ
เออต้องตามตัว ต้องดูรถด้วยนะตัวน้องเฮ้ยอย่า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 อยู่ข้างล่างวะอย่าน้องเล็กจ้ะ
ผมนั่งเนี่ยพี่ ไม่ไปไหนละ
ตามไม่ไหวแล้วนะครับพี่
ไปไปเล่นนู่นไปไป
เล่นไป เขาชวนเขาชวนน้องหลงไปเล่นด้วยนะครับ
ไปเลยไปเลย ไปเดี๋ยวพี่ตั้งกล้องกันไป เดี๋ยวผมตั้งกล้องกัน
ดูดิครับน้องเล็กนอนแล้ว น้องใหญ่นอนแล้ว ดูดิ เราตั้งกล้องก่อนดีกว่า เด็กแถวบ้านก็ไม่เคยเจอนะปรเมศกับน้องกีก็ไม่เคยเจองงอยู่นะครับพี่ทุกคน ไม่รู้มันเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยวตั้งกล้องซึ่งตอนนี้น้องน้องใหญ่ก็กำลังนอนอยู่นะครับ น้องเล็กก็เดินเล่นอยู่นะครับพี่ทุกคน ก็ตอนนี้คลิปนี้ก็ คงไม่มีอะไรมากหรอกนะครับแค่ผมถ่าย
มาพี่มา
ให้น้องเขาออกมาเจอโลกภายนอกน้องเขาจะได้มีความสุขนะครับจะได้
ไม่เล่นไม้มาไม่เล่น
วันหลังเราจะได้ชวนน้องมาเที่ยวบ้านได้นะครับเพราะอยู่ในป่าก็น้องเขาไม่มีอะไรเล่นนะครับ
พี่เชนช่วยผมด้วยดิพี่เชน
ไม่ ลืม ลืม
พี่เชนมามาวิ่งเล่นมาพี่เชน
ไม่เอาไม่เอา
วิ่งเล่นกันน้อง
ผม ตอน ซึ่งตอนนี้ น้องเขาก็เหมือนก็จะนอนพักก่อนนะครับเล่นเล่นเหนื่อยมากแล้วนะครับ เจอตังค์ด้วยน้องเขาเจอตังค์ด้วยนะครับพี่ทุกคนดูดิครับมานี่มานี่มานี่ น้องเขาไม่เคยเจอตังค์นะครับเฮ้ยกินไม่ได้กินไม่ได้เดี๋ยวติดคอน้องเขาไม่เคยเจอตังค์นะครับพี่ทุกคนเดี๋ยวน้องเขาจะติดคอนะครับ เดี๋ยว น้องหลงพี่มีเซอร์ไพรส์น้องเล็กกับน้องใหญ่ตอนนี้เดี๋ยวพี่ให้น้องน้องปรเมศไปเอาของเล่นมาให้ตอนนี้
อะไร เอาดิพี่
นะเดี๋ยวนี้ให้น้องเขานอนก่อนให้น้องพักก่อน ให้น้องเขานอนพักก่อนเนาะ อะไร น้องหลงอาถือพี่หน่อยดิ เหมือนว่าน้องเขาเจอของเล่นของน้องกิจนะครับเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องทั้งสองคนลองเล่นดูนะครับ
น้องกุ้ง มานี่มา กุ้งมานี่มานี่ นี่นะเราก็ดูน้องไปก่อนรอพี่เชนมาเซอร์ไพรส์นะทุกคน พี่เชนจะมาเซอร์ไพรส์ของเล่นน้อง รถไมคโครมาแล้วรถไมคโครมาแล้ว
ซึ่งตอนนี้นะครับพี่ฟิวเดี๋ยวเราจะให้น้องเล็กลองเล่นของเล่นดูนะครับน้องเล็กกับน้องใหญ่ไม่รู้เล่นเป็นหรือเปล่านะครับซึ่งของเล่นนี้ของหลานๆผมนะครับผมจะลองเอามาให้ดูนะครับ ดูดิครับ เดี๋ยวเราจะเอา มีปืนของเล่นด้วยนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนเดี๋ยวเราจะให้น้องเขาเล่นดูนะครับ อู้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  อู้ อู้นี่ครับน้องเล็กก็ชอบปืนนะครับ ระวัง ระวังพัง ปืน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยิงยิงอย่ายิงดูดูดูน้องเล็กดูน้องเล็ก เหมือนกับไม่เคยเล่นของแย่งกันแล้วนะครับพี่ทุกคนอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันให้น้องเล็กน้องใหญ่ให้น้องเล็กให้น้องเล็กอย่าแย่งกันอย่าแย่งกัน
แย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว แย่งกันแล้ว เอ้ย ช่วยได้เลยคือ
ซึ่งตอนนี้น้องเขาแย่งกันดู ดูดิน้องเล็กงอนแล้วนะครับ
งอนงอนงอน
งอนแล้วดูดิ
มีงอนมีงอนด้วย
ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะพี่ทุกคน เราให้มันชมบรรยากาศ อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่ง ก็เอาอย่างนี้น้องจะน้องหลง
พี่
มีทางเดียวคือว่าเราต้องพากลับไปนอน
ไปไปไปกลับไปส่งเถอะ
ไม่ไหวแล้ว กลับไปส่งไปไปน้องเล็กกลับกลับก่อนไปกลับไปนอนที่บ้าน
อ่าอ่าอ่ามามาไล่ทำร้ายคนอื่นแล้วพี่ดู
ไปยายายาน้องเล็กโอ้โห ไป
ไปกลับเลยกลับเลย
ไปไปไปกลับกลับกลับเดี๋ยวผมจะพา น้องเล็กกับน้องใหญ่กลับบ้านก่อนอืออย่ายิง
เฮ้ยโลคีโลคี
ซึ่ง
เดินกี่โมง
ซึ่งน้องน้องเล็กก็กลับได้เลยน้องใหญ่นะครับพี่พี่ทุกคน เราจะไม่พาไปเพราะน้องเขาสนมากเลยนะครับพี่ทุกคนขนาดยังเล็กอยู่ขนาดนี้นะถ้าโตนี่ผมว่าจะโหดมากกว่านี้นะครับ ไปไปส่งน้องเล็กกับน้องใหญ่กันไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวผมจะพากลับมานอนบ้านเอาน้องลงเทพี่ไป ไปน้องเล็กน้องใหญ่กลับไปนอนบ้านไป จริงๆครับเดี๋ยวน้องเล็กน้องเล็กจะนี่นะครับ นอนนะไม่ต้องไปไหนนะ
กล้องก็จะอาจจะสั่นนะเพราะผมถือสองตัว
ไปไปไปนอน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  นอนนะไม่ดื้อนะ ไหนไหนไหน เดี๋ยวลงลงเร็ว ไปนอนนอนนอน มาพี่ น้องเขาน้องปรเมศก็ไม่เคยเจอน้องเล็กกับน้องใหญ่เจอครั้งเดียวนะครับ น้องเขาก็ไม่กล้าเข้าไปด้วยนะครับกลัว ไอ้นอนได้แล้วนะ เปิดหน้าต่างดิน้องเขานอนแล้วนะครับพี่ทุกคนเราจะไม่รบกวนน้องเลยนะครับเดี๋ยวเราให้น้องเขานอนพักผ่อนแล้วพี่ทุกคน พอเดี๋ยว
เนี่ย
นี่นะครับผมจะให้นอนคืนนี้นอนตรงตรงที่นี่ก่อนนะ
ทุกคน พรุ่งนี้เราก็จะกลับไปส่งกันทุกคนรอ
อย่าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเดี๋ยวเดี๋ยวเขา อย่าไปรบกวนน้องเขาให้น้องเขานอนอย่าให้น้องเขาพักผ่อนแล้วนะครับพี่ทุกคนเพราะน้องเขาผมก็กลัวออกไปโซนข้างนอกนะครับ
อืม
โอเค
มันค้าง
เอาแล้วครับอ่ะไปน้องหลง
ไปพี่
นี่นะครับน้องนอนผมจะปล่อยให้นอนพักอยู่นี่นะครับพี่ทุกคน
ไปพี่ชิน
วันนี้นะครับ
เออทุกคนครับวันนี้เราก็ได้พาน้อง
เรา
เดินเที่ยวในสนาม
ใช่ครับวันนี้ผมกับน้องหลงก็ได้พาน้อง
เรียบร้อยแล้วนะทุกคน ให้ออกมาเจอโลกกว้างนะทุกคน
น้องเล็กน้องใหญ่ก็ออกเที่ยวข้างนอกมาเจอสิ่งแวดล้อมนะพี่ทุกคนเพราะวันนี้
ก็เราก็ได้พาน้องเที่ยว ก็ถ้าถึงเวลาพรุ่งนี้เราก็ต้องกลับไปส่งน้องกันนะ
ก็เดี๋ยวก็ให้น้อง
ก็วันนี้ก็เราก็ได้พาน้องเที่ยวน้องเล่น
ก็พรุ่งนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะพาน้องเล็กกับน้องใหญ่กลับไป ที่ที่เขาอยู่นะครับพี่ซีทุกคน
ใช่เพื่อเราจะกลับไปส่ง
ใช่ครับ
ก็ไม่ต้องห่วงนะไอ้โจรสองคนนั้นอ่ะมันก็ ผู้ใหญ่ก็น่าจะดำเนินการ
ใช่ครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนแค่เรามาถ่ายให้พี่พี่ เอฟ ซี ดูว่า
ใช่
น้องทั้งสองคนเนี่ยปลอดภัยเรียบร้อยนะครับก็คือว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เราทั้งสองคนเนี่ยจะไปส่งน้องเขาที่เดิมนะครับเพราะโจรป่าก็ไม่มีแล้วนะครับ
ใช่ครับ โอเค ใช่
ก็เราก็ได้ปรับเหมือนว่าเราได้ส่งตัวให้กับตำรวจกับผู้ใหญ่เรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ใช่
ก็เราก็ไม่อยากให้น้องเขาไปเล่นที่อื่นกลัวเหมือนกับชาวบ้านเจอแล้วชาวบ้านจะแตกตื่นหรือว่าชาวบ้านจะกลัวนะครับพี่ทุกคนก็เข้าใจความรู้สึกของผมบ้างนะครับเพราะน้องเขาเป็นคนป่านะครับมาอยู่ในหมู่บ้านผมเนี่ย
ใช่ใช่ใช่ ไม่กล้าให้ไปเล่นในสนามบอลเลยเพราะคนเยอะมากทุกคน
ใช่ครับ คนมันเยอะนะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนก็อย่างนี้นะครับพี่ เอฟ ซี ทุกคนวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับก็ยังไงก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ
ใช่แล้วก็ สวัสดีครับผม